นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัมปติฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม วิเตพาหุหติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม วิเตพาหุหติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม วิเตพาหุหติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม นิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม วิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโกนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฐามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ